ใส่เข็ม จะมี 5 ระดับนะคะ 5 4 3 2 1 แล้วเราจะได้ใช้ระดับที่ 2 ดึงออก เตรียมเข็มนะคะ ก็แผ่นตรวจ แนะนำให้หยิบตรงกลาง ก็เสียบเข้า ก็จะขึ้นรหัส รหัสที่ขึ้นจะเป็นรหัสของแผ่นตรวจค่ะ ก็เจาะ เลือดออกมาแล้วนะคะ ใช้แผ่นดูดเลือดเข้าไป
ไม่ใช่เราจะรอด